เลียหัวพี่แล้ว เลียหัวพี่แล้วเหรอลูกเอาหัวชนชนใหญ่เลย ชนใหญ่เลยลูกกีวี กีวีครับ เอาลูกเขามาแล้วลูกเขามาแล้ว ลูกเขามาแล้วเขาห่วงแม่เขาไหม ไม่ห่วง ไม่ห่วงแม่ ไม่สนใจแม่ แล้ว เนี่ยแตงกวาก็นั่งเฉยให้กีวีเอาหัวชนด้วยนะคะ โอ้ดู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 เอ็นดูมากเลย เขาแสดงความรักต่อกันไงนั่นนั่นนั่น นั่น แมวแสดงความรักต่อกัน เขาคงคิดว่าแตงกวาเนี่ยเปรียบเสมือนแม่เขามั้งนะคะว่าปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยเพราะกีวีไม่มีแม่ กีวีไม่มีแม่ที่เป็นแมวนะลูกมีแต่แม่เป็นคนนะลูกเนาะ ไม่มีแม่เป็นแมวเอาแตงกวาเป็นแม่นะลูกนะ ขอให้แตงกวาเป็นแม่ได้ไหม แตงกวาเป็นแม่กีวีได้ไหมลูก นอนกอดกีวีได้ไหมลูก หืม สงสารกีวี แตงกวาเวลานอนอ่ะ นอนกับกีวีได้ไหมคะ ได้ไหมลูก โอ้สงสาร สงสารกีวี เห็นหมาเห็นหมาเห็นเจ้าตูหลู นี่ก็ไม่มีแม่ นี่ก็ไม่มีแม่ มีแต่เด็กไม่มีแม่ แต่นี่มีแม่เนี่ยมีแม่แต่ไม่ได้อยู่กับแม่เนี่ยนี่ไม่ยอมอยู่กับแม่ โอ้ยยังไม่เลิกรักอีก ยังไม่เลิกแสดงความรักอีก หนูกอดสิลูก กอดแม่แตงกวาสิลูกกีวีครับ วี ลูกชาย ลูกชายของแม่ กอดสิลูก <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงดี ไม่รู้จะทำแบบไหนจะทำท่าไหนดี นี่น้องพลอยก็มาเฝ้าแต่แม่พลอยจ๋า พลอย เขาเห็นมานะเดินเขาก้มหน้าเลยนะคะกีวีอ่ะ เขากลัวมานะไงมานะเวลาเขาตบเขาตบเลยนะเดินผ่านกีวีบางทีแบบกีวีนั่งอยู่เงี้ยเขาตบเลยนะมานะ เขารู้จัก ก้มหน้าหลบนะคะ เขาฉลาดมากกีวีอ่ะ ฉลาดจริงๆนี่เขาก็รักเนี่ย เขารัก ชินจังเขาจะรัก น้องพลอยกับดอกแก้ว อ๋อน้องนี่ดอกแก้วไอ้น้องพลอยนั่นดอกแก้ว <laughs> ใส่ปลอกคอเหมือนกันแม่ลืมลูกหน้าตาเหมือนกันอันนี้น้องพลอยนั่นดอกแก้วแม่ลืมลูก ใคร คนบ้าเดินมาอีกแล้วใช่ไหม คนบ้าเดินมาอีกแล้วใช่ไหมคนบ้า หืม เห่าใครไม่เห่าลูกไม่เห่าไม่เห่า ไม่เห่า กีวี่มานี่หาแม่ทางนี้มาหาแม่ทางนี้มามามา มาหาแม่ทางนี้ครับลูกวีวีวี ไปโน่นแล้ว เดี๋ยวเข้าในบ้านไม่งั้นเดี๋ยวเขาลงตรงนี้เพราะว่าตรงนี้เขารดน้ำแล้วมันแฉะ เดี๋ยวต้องเอาเข้าในบ้านนะคะ ไปเข้าบ้านลูกไป ตรงนี้มันเปียกลูกเข้าบ้าน เข้าบ้านนะ จริงด้วยคนบ้าเดินจริงด้วย เดินอย่างนั้น เดินไปโน่นละ มาก็หมาก็เห่า สงสารเหมือนกัน แม่ก็แก่ลูกก็เป็นบ้า แม่ก็แก่แล้ว ลูกก็เป็นบ้าเป็นบอไปกินเหล้ากินยาไป เหล้าขาวเงี้ยไม่มีประโยชน์อะไรเลยกินเข้าไปก็มีแต่ผลเสียต่อร่างกาย แล้วก็ ทำให้ชีวิตดูย่ำแย่เปล่าๆทำไมเขาคิดไม่ได้กันไม่รู้ เขามันเป็นของไม่ดีอ่ะเขาก็ยังทำกันอยู่กินกันอยู่อย่างนั้นอ่ะพอกินมาแล้วก็มี มันไปทำลายสติสตังค์ไปหมดเลยอะนะ กินเป็นเวลาเวลาไม่เป็นไรอะนะคะอย่างสมมติว่ากินมีงานมีการเงี้ยกินเงี้ยก็นานๆกินทีไม่เป็นไรอันนี้เขากินแบบเป็นกิจวัตรประจำวันเลย ลูกก็เป็นตำรวจด้วยนะ แต่ก็ เป็นสติสตังค์ไม่ดีกินเหล้าจนเป็นบ้าเป็นบอไป เฮ้ยคนเราเนาะ ใช่ไหมไผ่ทองไผ่ทองนั่งฟังแม่พูดไผ่ทองจ๋า ไผ่ทอง ไผ่ทองจ๋า นั่งฟังแม่พูดเหรอคะ นั่งเฝ้าแม่เหรอคะลูก วีวีมา วีวีเอ้ย วีวีเนี่ยเขายังไม่ลุกเลยแตงกวา มาหาแตงกวาลูกมาเร็ว มาหาแม่ มาหาแม่ทางนี้มา มานะเป็นเจ้าถิ่น แต่มานะก็ไม่ค่อยเกเรเท่ากับเจ้าเพชร <laughs> เจ้าเพชรนี่เกเรเกเรสุดๆเลย ทะเลาะกับเขาไปทั่วเลยเจ้าเพชร อ่ะลุกแล้ว <laughs> แตงกวาบอกไปดีกว่า โอ้ยไม่อยู่แล้วไปดีกว่า เจ้าถิ่นมา เจ้าถิ่นมาไปแล้วแตงกวาบอก มาแตงกวามาทางนี้นะลูกกีวี่เอ้ย วีวีวี วี วีครับ ตอนเย็นรอกินข้าว เดี๋ยวพี่แป้งทำข้าว พี่ต้มก็นอนตรงนี้ เดี๋ยวพี่แป้งทำข้าว อาหารเปียกคลุกอาหารเม็ดนะคะ ตอนเย็นก็ใช้เนโกะ1โหล เนโกะ1โหล ชุดตรงนี้แล้วก็ชุดอื่นอีก ก็เย็นตอนเย็นนี่คือ2โหลประมาณนี้นะคะ มีบางตัวที่ไม่กินอาหารเม็ด ผสม กินอาหารเม็ดเดี่ยวๆนะคะ อย่างเช่นปลากล้วย ข้าวปุ้น ลุงปุ้น แล้วก็ไผ่ทอง แล้วก็ ใครนะ มูมู มีมี่ มาม่า พี่แซม เด็กแขก เยอะเลย ก็อีกโหลหนึ่ง ก็ตีสักตอนเย็น2โหล ตอนเช้า2โหล 2โหลกว่าด้วย เพราะว่าต้องมีห้องของ โมโม่เมเม่ข้าวใหม่ข้าวสวย วิเศษอีกนะคะ <laughs> โอ้พูดได้ยิ่งเยอะ อ่ะมาเล่าสู่กันฟัง มาเล่าสู่ว่าพ่อแม่ฟัง มีเรื่องอะไรก็อยากเล่าสู่กันฟัง <laughs> ในคลิปนี่แหละ <laughs> อยู่ในคลิปนี่แหละ มีอะไรก็เล่าสู่กันฟัง เหมือนกับพ่อแม่เป็นที่รับฟังของแม่เกียงแล้วกันเนาะ <laughs> รับฟังแม่เกียงหน่อยนะคะ เวลาแม่เกียงคุยอะไรไปช่วยรับฟังด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณมากๆค่ะอันกินมีเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ